สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบมีเรื่องมาเล่าให้ฟังสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเป็นเรื่องของคุณพี่ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเป็นคนเดียวที่โบเห็นนะโบก็ดูในช่องแวดวงผู้หญิงไทยที่หาสามีฝรั่งแล้วก็มีสามีเป็นฝรั่งนะมาหลายปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะเจอช่องเขาเนี่ยแหละเป็นช่องที่เขาคุยเรื่องเพศสัมพันธ์สำหรับผู้สูงวัยนี่นะโบอะเห็นปุ๊บโบก็ส่งไปให้เพื่อนที่อายุสี่สิบกำลังหาแฟนอยู่เนี่ยแล้วโบก็แซวเพื่อนบอกว่ายอมไหม <laughs> เพื่อนโบตอบมาว่ายอมตั้งแต่รู้ว่าอายุเจ็ดสิบแล้วจะบอกว่าเขาอะมีความตั้งใจที่จะหาให้ได้ไงแล้วก็พยายามทุกวิถีทางหลักๆที่เขาพูดเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษา ภาษาอังกฤษไม่เก่งทำยังไงเขาบอกว่าเขาไปใช้บริการที่หนึ่งเขาจะมีบริการติดต่อฝรั่งให้พอเราไปเจอใครแล้วเราชอบเราก็ส่งไปให้ทางที่เขาบริการเนี่ยเขาก็จะมีการติดต่อแล้วก็ตอบมาให้ทางที่เราเนี่ยส่งไปอันนี้คือคร่าวๆเพราะไม่ได้ฟังเขาจนจบนะเมื่อส่งไปแล้วไม่มีการบริการตอบกลับมาเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเขาก็ใช้แอปแปลภาษาแล้วก็ติดต่อกันจนเขาก็ได้สามีมาเป็นต่างชาตินี่แหละเขาก็เอามาแนะนำให้กับผู้หญิงสูงอายุที่อยากที่จะมีแฟนฝรั่งมีสามีฝรั่งแล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะในการที่ เมื่อมุ่งมั่นพยายามที่จะทำก็ทำได้อยู่ที่ตัวเราเองแล้วถ้าเราเป็นคนอายุน้อยๆล่ะเราจะทำไม่ทำยังไงอันนั้นก็พิจารณากันนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะเพราะว่าผมไม่เคยเจอช่องไหนที่อายุเท่าเขามาก่อนไงอาจจะมีทำหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เพิ่งเจอนะเพิ่งเจออีกอันนึงคือโบไปเจอคำถามเขาไม่ได้ถามโบนะถามเจ้าของช่องช่องหนึ่งว่า ไม่มีปริญญามีสามีฝรั่งมีแฟนฝรั่งได้ไหมตอนแรกเลยอ่ะป้าโอ๊ตอ่ะหัวเราะโอ๊ตหัวเราะในคำถามก็เออเนาะคำถามเขาน่าเอ็นดูอ่ะแล้วโบก็มาคิดอีกทีว่าคือคนไม่รู้คือไม่รู้ไงอันเนี้ยคนไม่รู้คือไม่รู้เมื่อคุณอยากรู้คุณไปเจอใครที่คุณคิดว่าเขาให้คำตอบคำถามคุณได้เขาก็ต้องถามไงคนที่ถามเนี่ยโบก็เลยคิดของโบเองว่าเขาน่าจะเพิ่งจะมาสังสังเกตหรือสนใจในแวดวงสายฝอหรือเปล่าเขาก็เลยไม่รู้ข้อมูลหรือเขาอาจจะไม่ได้ไปดูในส่วนของช่อง YouTube อื่นๆที่มีผู้หญิงที่มีสามีฝรั่งเยอะแยะเลยทำเอาไว้เนี่ย เขาก็เลยไม่รู้ไงว่าคนที่โบ๊ทเห็นจากประสบการณ์ตัวเองนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะมีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ ตัวโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทมีปริญญาตรีมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วก่อนที่จะมาเจอมิสเตอร์ แล้วก็เพื่อนๆของโบ๊ทเนี่ยก็มีวุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มีนะ ก่อนที่จะมาเจอ เขาก็จะมีความเป็นอยู่มีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปนะโบ๊ทก็มานึกถึงคนที่ตอบคำถามเมื่อใครมาถามคำถามอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาอยากรู้เนี่ย แล้วเราอาจจะเป็นคนที่ถูกถามเยอะๆๆๆๆๆแล้วไงขี้เกียจตอบไงเราก็นึกใหม่ละกันเพราะโอ๊ตเคยเป็นมีคนมาถามอะแล้วถามบ่อยๆๆแล้วโอ๊ตแบบทำไมอะคนเขารู้เยอะแยะแล้วก็ถามบ่อยๆมันน่าจะไปเห็นไปรู้ไปอะไรมั่งนะมาถามอะไรบ่อยๆแล้วพอวันหนึ่งนึกถึงเออก็คนไม่รู้คือไม่รู้เพราะบางสิ่งบางอย่างอะโอ๊ตไม่เคยมีประสบการณ์ไงโอ๊ตก็ไม่รู้ก็ก็ไปถามเหมือนกันโอ๊ตก็เลยมานึกถึงตอนนั้นพอคิดได้ก็เลยเออเวลาใครเขาถามคำถามถึงจะเป็นซ้ำๆๆๆเหมือนกับหลายๆคนที่ถามไว้เนี่ยให้เรานึกถึงคนคนนั้นคือก็เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เขาก็ถามอะเราก็ตอบเขาหน่อยคือถ้าเป็นคำถามอะไรที่เขาถามผ่านทางโซเชียลอะนะแล้วโป๊มีวิดีโอที่ทำพูดคุยไว้แล้วโป๊ก็จะเอาวิดีโออะไปให้เขาดู <laughs> เราจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำเจ็บคอ <laughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเอ็นดูในเรื่องของการศึกษาเออเขาถามมาไว้เนี่ยโป๊นึกไปถึงการสมัครงานเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยก็จะมีงานที่เขากำหนดวุฒิการศึกษาไงขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้เท่านู้นเท่านั้นแล้วงานที่วุฒิการศึกษาแตกต่างกันเนื้องานก็จะแตกต่างกันไปแต่ในส่วนของหาสามีหาแฟนเนี่ยนะเรา ไม่ได้กำหนดในเรื่องของวุฒิการศึกษาเป็นหลักแต่สำหรับบางคนอย่างป้าโอ๊ตเองเนี่ยโอ๊ตเลือกนะ วุฒิการศึกษา เป็นปัจจัยหนึ่งที่โบ๊ทพิจารณาเพราะอย่างโบ๊ทจบปริญญาตรีโบ๊ทก็อยากได้สามีที่อย่างน้อยก็จบเท่าๆกันหรือจบมากกว่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะส่วนหลายๆคนเขาก็ไม่สนใจนะก็มีเยอะแยะนะคะ ในเรื่องของการทำงาน หลายๆงานก็ไม่ได้สนใจที่จะต้องจบสูงหลายๆงานก็ต้องจบเฉพาะทางในงานที่ไม่มีวุฒิมันก็มีความต่างไงว่างานแบบที่มีวุฒิปริญญาจะเป็นแบบไหนงานแบบที่ไม่ได้มีวุฒิปริญญาจะเป็นแบบไหนนะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งโบรู้จักอยู่ที่อเมริกาน้องเขาจบปริญญาโทมาอีกประเทศหนึ่งไม่ได้จบที่นี่นะแล้วเขาอ่ะก็แต่งงานกับสามีอเมริกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วแรกๆที่มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะเขามีปัญหาในการหางานเพราะอะไรเพราะเขาจบปริญญาโทไงแล้วงานที่เขาไปหาเนี่ยบริเวณที่เขาอยู่อ่ะมันมีงานจำกัดเหมือนกันไงเขาก็เอาปริญญาโทไปสมัครทางเจ้าหน้าที่ที่รับ <laughs> บอกเขาว่าปริญญาโทของคุณเนี่ยใช้สมัครงานที่นี่ไม่ได้เพราะว่าวุฒิสูงไปคุณต้องไปสมัครที่อื่น <laughs> เอ้ยวุฒิสูงไปก็มีปัญหาในเรื่องการสมัครงานเหมือนกันนะ คราวนี้แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับในเรื่องของการหาสามีฝรั่งหาแฟนฝรั่งวุฒิการศึกษาเนี่ยนะก็อย่างที่โอ๊ตบอกอะถ้าเป็นเรื่องการสมัครงานวุฒิการศึกษา ก็เป็นตัวที่บอกว่าเราจะได้งานแบบไหนส่วนในเรื่องของการที่จะมีแฟนนะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวผู้ชายแหละว่าเลือกไหมไงอย่างป้าโอ๊ตเองอะ โบ๊ทเลือกโบ๊ทจบปริญญาตรีโบ๊ทก็อยากได้แฟนที่อย่างน้อยต้องจบวุฒิเท่าๆกันหรือถ้าจบสูงกว่าก็อีกเรื่องนึงส่วน ผู้หญิงที่จบสูงๆบางคนเขาก็ไม่สนใจไงแค่ดูในเรื่องของการทำงานอาชีพอะไรมีนิสัยยังไงอะไรตรงนั้นแต่บางคนเขาก็เลือกเหมือนโบ๊ทเงี้ยก็เลือกเป็นการศึกษาเป็นจุดหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกแล้วก็ประกอบกับอื่นๆอย่างฝรั่งเองก็เหมือนกันนะฝรั่งหลายๆคนเขาก็ไม่สนใจว่าผู้หญิงจะจบอะไรมาเขาดูแลได้เขาเลี้ยงได้แต่ฝรั่งหลายๆคนเขาก็เลือกเหมือนกันนะคุณก็ต้องดูให้กว้างๆจากสิ่งที่ผู้คนเขาเอามาเล่าเอามาบอกแล้วก็ดูจากชีวิตของหลายๆคนน่ะคุณลองดูแล้วคุณก็คิดคิดประเมินด้วยตัวเองนะว่าคุณเห็นความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันของแต่ละคู่เป็นยังไงคนที่มีวุฒิการศึกษาเท่านี้อยู่ด้วยกันเป็นยังไงวุฒิการศึกษาที่ใกล้เคียงกันหรือคนที่อีกคนมีวุฒิการศึกษาน้อยอีกคนมีวุฒิการศึกษาสูงแล้วการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงอยู่ด้วยกันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ดูแล้วก็คิดได้นะคุณขึ้นอยู่กับว่าคุณกับผู้ชายอ่ะจะคุยกันรู้เรื่องแค่ไหนไงโปยังนึกถึงคำที่ว่าศีลเสมอกันเนี่ยมันมันใช่จริงๆโบคิดของโบเองนะคือเมื่อก่อนเนี่ยโบไม่ได้นึกถึงอะไรพวกนี้หรอกเพราะว่าโบอะไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอได้ยินแล้วแล้วก็มานึกถึงมาเปรียบเทียบมาดู แต่ละคู่แต่ละคู่เออเขาก็มีสิ่งที่ ใกล้เคียงกันน่ะที่อยู่ด้วยกันได้คุยกันรู้เรื่องไงปรับความเข้าใจกันได้เวลามีปัญหาหลายๆคู่พอเต็มที่แล้วสุดๆแล้วอ่ะก็แยกทางกันไปก็มีเยอะแยะบางครั้งศีลเสมอกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันได้ราบรื่นยาวนานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามเรื่องการศึกษานะคะจะบอกเพิ่มเติมว่าถึงแม้คุณไม่มีปริญญาตรีคุณก็สามารถที่จะมีแฟนฝรั่งได้แล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้เรียนเพิ่มเติมด้วยซ้ำนะถ้าคุณมีสามีที่เขาสนับสนุน แล้วก็ออกเงินให้คุณเรียนหรือเขาอาจจะไม่ออกเงินให้คุณเรียนแต่คุณสามารถที่จะไปทำงานแล้วก็ส่งตัวเองเรียนเพิ่มเติมเพราะหลายๆคนอ่ะเขาก็เรียนเพิ่มเติมเยอะแยะเลยหรือถ้าคุณไม่มีปริญญาแล้วคุณอยากที่จะมีความก้าวหน้าพัฒนาทางด้านความคิดไม่จำเป็นต้องมีปริญญาก็ได้อะคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้คนเราอ่ะสามารถที่จะรู้มากขึ้นฉลาดมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะเพราะสำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ยวุฒิการศึกษาเนี่ยเอาไว้ใช้ประกอบในการสมัครงานมากกว่าที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการมีแฟนหรือการใช้ชีวิตก็มาเล่าสู่กันเท่านี้นะคะวันนี้ถ้าคุณเห็นว่ามีประโยชน์ก็ส่งต่อให้คนอื่นเขาฟังกันด้วยละกันเนาะอยากให้โบ๊ทเล่าเรื่องอะไรหรือพูดคุยสอบถามเรื่องภาษาอังกฤษจะไปคุยกับฝรั่งยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะโบ๊ททำได้จะทำให้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ